เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งเจ็ดจังหวัดนะครับ นมัสการพระคุณเจ้าปลัดจังหวัดยะลานะครับ ในอำเภอทุกอำเภอนะครับที่ร่วมเข้ารับการอบรมโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขณสพชยะลาแห่งนี้นะครับ กับผมนายนิอาหามะฮยีแวสามะนะครับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลอุซงยอนะครับในนามอำเภอจะแนะนะครับภายใต้การนำของท่าน นายอำเภอชัยรัตน์สุขสมคิดนะครับวันนี้ก็ได้รับมอบหมายนะครับให้ ทำหน้าที่ นะครับ นำเสนอนะครับในกลุ่มของ กับผมนะครับก็อยากจะเรียนอย่างนี้ว่า อำเภอจะแนะนะครับด้วยบริบทของพื้นที่อำเภอจะแนะนะครับเป็นพื้นที่ป่าเขานะครับประกอบด้วยสี่ตำบลสามสิบสองหมู่บ้านนะครับ ก็ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยก็ประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำสวนทำนาทำไร่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ จากการแชร์ความคิดนะครับที่เราได้ร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับเป้าหมายสูงสุดก็คือบำบัดทุกข์บำรุงสุขตามโครงการที่เราเข้ารับการอบรมนะครับครั้งนี้นะครับก็ตกผลึกมาแล้วนะครับก็ concept ก็คือ Bersatu จะแนะกีตอนะครับ Bersatu ก็คือภาษามลายูก็คือ Bersatu satu ก็คือ one นะครับ รวมเป็นหนึ่งนะครับจะแนะก็คืออำเภอจะแนะกีตอก็หมายถึงเราเพราะฉะนั้นใน concept ที่ตั้งนี่ก็คือเราต้องร่วมมือร่วมใจ รวมเป็นหนึ่งเพื่อชาวจะแนะนะครับ ก็สรุปมาแล้วนะครับโครงการที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นโครงการ สร้างฝายชะลอน้ำขนาดเล็กนะครับ น้ำขนาดเล็กเนื่องจากว่าในพื้นที่อำเภอจะแนะเนี่ยทุกๆปีก็จะได้รับผลกระทบจากภัยพิบัตินะครับปีนี้ก็เช่นกันนะครับถ้าเราดูตามข่าวนี่ อำเภอจะแนะเราเนี่ยโอ้โหถือว่าสุดยอดเลยนะครับยิ่งตำบลผมถือว่าเป็นตำบลหน้าด่านก่อนที่จะไปถึง อำเภอที่ว่าการอำเภอจะแนะนะครับวันนั้นท่านผู้ว่าท่านสนั่นขจรประสาทก็ได้มาเยี่ยมด้วยนะครับปรากฏว่ารอยต่อนี่ ช่วงที่น้ำท่วมนะครับ ของอำเภอระแงะนี่ นะครับมีรถอุบัติเหตุอยู่ นะครับรถอุบัติเหตุก็เลยมาเยี่ยมชมตรงนั้นนะครับก็ตรงนี้นะครับเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนนะครับก็จะได้ ประมาณนี้นะหน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือชลประทานกระทรวงเกษตรและก็ทรัพย์นะครับเป้าหมายนี่ แปดจุดสี่ ตำบลนะครับ เค พี ไอ นี่เมื่อเราดำเนินการตรงนี้แล้วนะครับแน่นอนที่สุดนะครับก็ต้อง ตั้งเป้าไว้ให้มันสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ร้อยละเจ็ดสิบของเป้าหมายนะครับแหล่งงบประมาณก็ก็คือหน่วยงานเจ้าของโครงการนะครับ โครงการที่สองนะครับต่อจากนี้เลยนะครับก็คือปลูกไม้ยืนต้นเพื่อเพิ่มพื้นที่ป่าสืบเนื่องจากว่าอำเภอจะแนะนี่เป็นพื้นที่ที่ slope เยอะนะเชิงเขาไง ไหลทางเส้นทางคมนาคมนี่ถ้าเราไปตำบลบางตำบลสไลด์ลงมานะครับตรงนี้นะครับก็จำเป็นที่จะต้องรณรงค์นะครับให้ประชาชนนี่รู้สำนึกจิตสำนึกของเห็นความสำคัญของป่าก็ได้มีโครงการนี้ขึ้นมานะครับหน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือกรมป่าไม้กรมอุทยานนะครับเป้าหมายก็คือหมู่บ้านติดเชิงเขานะครับสามสิบสองหมู่บ้านนี่ส่วนใหญ่ก็จะมีนะครับเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่จะติดเชิงเขานะครับ เค พี ไอ ก็คือแน่นอนที่สุดก็เช่นกันนะครับร้อยละเจ็ดสิบของจำนวนหมู่บ้านเป้าหมายนั่นเองนะครับต่อมาลำดับที่สามนะครับก็คือโครงการปลูกหญ้าแฝกป้องกันการพังทลายหน้าดินนะครับทุกปีเช่นกันนะครับ ดินสไลด์จะลงมาตลอดนะครับมา เขาเรียกว่ากั้นเส้นทางคมนาคมบ้านเรือนที่อยู่เชิงเขาก็จะประสบปัญหาด้วยนะครับตรงนี้นี่ท้องถิ่นท้องที่นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนี่อบตนะครับทั้งสี่อบตนี่นะครับก็จะต้อง เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือในในอบตก็คือต้องเรียกกองช่างมาประเมินมาอะไรรายงานอำเภออำเภอก็จะรายงานจังหวัดต่อไปมันเป็น step อย่างนั้นอยู่แล้วนะครับเพื่อที่จะดูแลตรงนี้นะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องปลูกหญ้าแฝกเพื่อป้องกันการพังทลายของหน้าดินนะครับถ้าเราดูพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านรัชกาลที่เก้าก็ตามหรือรัชกาลที่สิบก็ตามนะครับ โครงการปลูกหญ้าแฝกนี่ ก็จะมีนะครับก็จะมีนะครับก็ในในส่วนงานของท่านนะครับหน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือกรมพัฒนาที่ดินนะครับเจ็ดจุดเสี่ยงในพื้นที่อำเภอจะแนะนะครับมีนะครับตรงนี้ก็ร้อยละแปดสิบนะครับของของจุดเสี่ยงนะครับ เค พี ไอ นะครับลำดับที่สี่นะครับโครงการเพิ่มภาคี เครือข่ายอาสาสมัครเตือนภัยพิบัตินะครับจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับตรงนี้สืบเนื่องมาจากพอเกิดภัยพิบัติขึ้นมาแล้วสิ่งหนึ่งที่จะต้องแจ้งให้ทราบทางหอกระจายข่าวก็ดีมัสยิดก็ดีนะครับตรงนี้ก็จำเป็นที่จะต้องสร้างภาคีเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับชุมชนในหมู่บ้านให้ทั่วถึงนะครับเมื่อเกิดอุทกภัยแล้วคุณจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะครับเพื่อที่จะรองรับและก็ให้หนีปัญหา นะครับที่จะเกิดขึ้นนี่ให้ได้มากที่สุดนะครับด้วยการอพยพชาวบ้านหรืออพยพสิ่งของสิงสาราสัตว์อะไรต่างๆเหล่านี้จำเป็นที่จะต้องอพยพนะครับเพื่อให้ชาวบ้านนี่เขาเรียกว่าหลั่งน้ำตาให้น้อยที่สุดนะครับตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดอุทกภัยแล้วโอ้โหทั้งบ้านเรือนทั้งทรัพย์สินเงินทองอะไรนี่ก็อาจจะตามมานะครับนี่คือปัญหานะครับก็ตรงนี้แน่นอนที่สุดปภจังหวัดนะครับป้องกันภัย จังหวัด จะต้องดูแลเรื่องนี้นะครับหน่วยงานนะครับ เอ็ม โอ ยู ซึ่งกันและกันเนาะนะครับเป้าหมายที่สุดก็คือสามสิบสองบ้านของอำเภอจะแนะนะครับ เค พี ไอ ก็ตรงนี้เราต้องตั้งความหวังไว้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเต็มนะครับตรงนี้ ทุกข์ของประชาชนก็คือทุกข์ของผู้นำอำเภอที่เกี่ยวข้องนะครับตั้งแต่นายอำเภอลงมานะครับเพราะเบอร์หนึ่งของอำเภอแน่นอนที่สุดนี้ไม่พ้นท่านนายอำเภอนะครับสุดท้ายนะครับโครงการจัด ขุดโครงการจัดชุดลาดตระเวนเชิงรุกป้องกันการตัดไม้ทำลายป่านี่ก็คือเป็นเขาเรียกว่าโครงการนี้เป็นโครงการต่อเนื่องคือเหมือนกับว่า คิดแบบ one stop service เลยนะครับคิดให้มันจบเลยนะครับ เมื่อมีคน บุกรุกป่าทำลายป่านะครับเมื่อเกิดน้ำท่วมขึ้นมานี่เขาเรียกว่าน้ำมันไม่มีที่ยึดแทนที่ว่ามันจะชะลอน้ำไหลอย่าง slow motion slow motion มันก็จะไปเร็วนะครับเพราะว่าต้นไม้มันหมดไงมันไม่มีที่กั้นนะครับก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับหน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือกำลังสามฝ่ายเลยนะครับเหมือนเกิดเหตุการณ์นั่นแหละเวลาเกิดเหตุการณ์ทีไรก็ต้องประชุมสามฝ่ายสามฝ่ายเลยประมาณนี้นะครับก็เป้าหมายสูงสุดก็คือ ลดการตัดไม้ทำลายป่าเราต้องปลูกฝังจิตสำนึกนะครับทั้งเยาวชนประชาชนและก็คนในหมู่บ้านให้รู้ความสำคัญของป่านะครับก็ เค พี ไอ นี่ร้อยละ ห้าสิบนะครับของปีที่ผ่านมาก็แสดงว่าปีที่แล้วห้าสิบปีหน้าก็ต้องอัพขึ้นไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือบทสรุปของ ลาปานาสิมาแกไอ ตาดอดุยขนปิเค จัวสเต กาเจบุเต จัวเตโอเดไลไล ลาดี เฮ ฟอกิตอสุมอจุงโจเม ilmu banyak fikir molek rakyat kita senang hati. Terima kasih banyak-banyak ครับขอบคุณมากครับคืออยาก